สวัสดีค่ะ ดิฉัน Mookda Tamna พยาบาลวิชาชีพนะคะ จะขออนุญาตมาตรวจร่างกายส่วนสะโพกนะคะ เข่า ข้อเท้า แล้วก็เท้านะคะ ในวันนี้ก่อนอื่นจะขอทราบชื่อวันเดือนปีเกิดของคุณก่อนค่ะ
ค่ะ บุษริน เลขาโชคค่ะ ยี่สิบสาม กุมภา สองห้าสามหกค่ะ
ค่ะ เราจะตรวจด้วยการดูคำขยับแล้วก็ส่วนพิเศษนะคะ และวัดอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตให้คุณเดินให้ดูก่อนได้ไหมคะ กลับมาได้เลยค่ะ ค่ะ จากการ จากการเดินดูท่าทางการเดินนะคะ ลงน้ำหนักในระดับข้อสะโพก ลงน้ำหนักได้ balance กันดีนะคะ ไม่มี hip drop นะคะ แล้วก็ ขาเท่ากันทั้งสองข้าง ไม่มี Trendelenburg แล้วก็ antalgic gait นะคะ แล้วก็ลักษณะการเดินลงเต็มเท้านะคะ แล้วก็ช่วงการเดินปกติค่ะ ไม่มี in toeing out toeing ค่ะ แล้วก็กล้ามเนื้อรอบรอบอ่ารอบข้อสะโพกนะคะ ไม่มี atrophy hypertrophy นะคะ ไม่มีการดึงรั้งของกล้ามเนื้อบริเวณสะโพกค่ะ แล้วก็ผิวหนังนะคะ ทั้งสองด้านไอ้ด้าน แล้วก็ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนะคะ สะอาดดีไม่มีบวมไม่มีรอยแผลนะคะ ค่ะ หลังจากที่การดูแล้วก็ต่อไปด้วยการเป็นการดูความยาวนะคะ ก็จะขออนุญาตให้ คุณนอนก่อนนะคะ ค่ะ เราจะดูความยาวของไขาทั้งสองข้างโดยการยกมาดู แล้วก็ดูความเสมอของเข่าทั้งสองข้างนะคะ เป็นการดู length of femur นะคะ เข่าไเข่าทั้งสองข้างเท่ากันนะคะ แล้วต่อไปจะดู length of tibia นะคะ ให้คนไข้นอนคว่ำนะคะ แล้วก็ยกเท้าส้นเท้าให้เสมอกันนะคะ ส้นเท้าเท่ากันดีนะคะ ทั้งสองข้างค่ะ ขาทั้งสองข้างไม่มีโก่งเบี้ยวโค้งหรือว่าผิดรูปนะคะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นการวัดนะคะ วัดไอ two leg length นะคะ วัดจากไอ two วัดจากไอ anterior anterior superior iliac spine นะคะ ไปถึง medial malleolus นะคะ ค่ะ ความยาวนะคะเท่ากันทั้งสองข้างนะคะ และต่อไปเป็น anterior leg length นะคะ วัดจากสะดือนะคะ จนถึง medial malleolus เหมือนกันนะคะ โทษนะคะ ค่ะ ทั้งสองข้างนี้เท่ากันดีนะคะ ปกติจะต้องต่างกันไม่เกิน สอง เซนนะคะ แสดงว่ามีการเกิด hip contract แสดงว่าไม่เกิด hip contracture นะคะ ค่ะ ภาวะ hip dislocate fracture neck femur ก็ไม่มีนะคะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นวัด circumference นะคะ ค่ะ วัดจาก quadriceps muscle นะคะ แล้วก็ thigh circumference คือวัดจาก two patella นะคะ ขึ้นมา สิบห้า เซน แล้วก็วัดเส้นรอบวงตรงตำแหน่งที่วัดได้นะคะ ทั้งสองข้างนะคะ ค่ะ ได้ สี่สิบสอง เซนเท่ากันนะคะ ปกติจะต้องต่างกันไม่เกิน สอง เซนนะคะ แสดงว่าไม่มี ไม่มีภาวะ ดี วี ที นะคะ ไม่มีลีกฝ่อนะคะ ต่อไปจะเป็นการคลำนะคะ คลำของข้อสะโพกนะคะ หน้าข้างแล้วก็ด้านหลังค่ะ คลำตั้งแต่ iliac iliac crest จนถึง coccyx coccyx นะคะ คลำโดยรอบนะคะ ด้านหน้าก่อนด้านข้างนะคะ คลำไอ้กล้าม กล้ามเนื้อไอ้ จนถึงจนถึงไอ้เหนือหัวเข่าเลยนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ ด้านซ้ายด้านขวา ด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างนะคะ ค่ะ ทุกคนตะแคงค่ะ กล้ามเนื้อ hamstring ไปด้วยนะคะ จนถึง coccyx นะคะ ขาทั้งสองข้างเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ คือไม่มีก้อนนะคะ ไม่มี ไม่มีถุงน้ำ ไม่มีไอมีเทน tenderness นะคะ แล้วก็ไม่มีเสียงกรอบแกรบนะคะ ไม่มีบวม อุณหภูมิปกติดีนะคะ อ่า โทนก็ปกติดีนะคะ ต่อไปจะเป็นการ วัดค่ะ วัด วัด ถ้าจะให้คนไข้ อ่า ทำแบบ active ก่อน ถ้า active ได้ก็จะไม่ทำ passive นะคะ ค่ะ ทั้งสองข้างนะคะ ให้คนไข้ อ่า หมุนเข้าก่อนนะคะ อ่า internal rotate นะคะ hip ค่ะ แล้วก็อัน external rotate นะคะ หมุนออกด้านนอกสองข้างค่ะ แล้วก็ hip abduction ค่ะ ค่ะ ไขว้ขากันนะคะ ทั้งสองข้างค่ะ ด้านข้างหนึ่งนะคะ ค่ะ แล้วก็กางขานะคะ ทีละข้างนะคะ ค่ะ ด้านซ้าย ด้านขวาค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็เป็น flexion นะคะ ให้งอคอข้อสะโพกค่ะ ทีละข้างนะคะ ซ้ายขวาค่ะ แล้วก็เป็น ตะแคงนะคะ extend extension นะคะ ยกขาขึ้นค่ะ ทั้งสองข้างค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ แสดงว่าไอ้ทั้ง ให้ทำทั้งสองข้างแล้ว ผู้ป่วยทำ active ดีไม่มีมี full range of motion นะคะ ต่อไปจะเป็นการทดสอบความแข็งแรงของกล้ามเนื้อตรงข้อสะโพกนะคะ ต่อจะไอจะให้ทำในผู้ป่วยนอนคว่ำแล้วก็จะทำให้ extensor ถ้า extensor ไปก่อนนะคะ ดู gluteus maximus กับ hamstring ก่อนนะคะ แล้วก็ไอรบกวนยกขาขึ้นค่ะ แล้วก็ต้านแรงกับไอผู้ตรวจนะคะค่ะ ลงเลยค่ะ อีกข้างหนึ่งค่ะ ต้านแรงกับผู้ตรวจนะคะ เอาขาลงได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วต่อไปจะเป็นนอนตะแคงนะคะ ค่ะ แล้วก็ต้านแรงกับไอมือกับผู้ตรวจนะคะ ทั้งสองข้างข้างนะคะ ค่ะ อีกข้างด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นการตรวจไอ gluteus medius แล้วก็ minimus นะคะ คนไข้ไอกล้ามเนื้อแข็งแรงต้านมือได้ดีนะคะ ต่อไปจะเป็น adduct adductor นะคะผู้ป่วยนอนหงายแล้วก็เอาขาเกร็งเข้าด้านในนะคะ แล้วผู้ตรวจจะเอามือพยายามต้านออกนะคะ ต้านแรงกับผู้ป่วยผู้ตรวจนะคะ ค่ะ ต้านแรงได้ดีนะคะจะดูไอ ilio and psoas นะคะ ต่อไปนะคะ ให้คนไข้ flexor นะคะไอแล้วก็ต้านแรงกับมือกับผู้ตรวจนะคะ ค่ะ ทั้งสองข้างนะคะ ค่ะ ผู้ตรวจไอผู้ป่วยต้านแรงได้ดีนะคะ ค่ะ สรุปแล้วก็คือกล้ามเนื้อไอเกรดห้านะคะ ของ hip นะคะ ทั้งสองข้างค่ะ ต่อไปจะเป็น special test นะคะ เป็น rolling test นะคะ โดยการให้คนไข้ทั้งสองข้างนะคะ หมุนขาทั้งสองข้างมีเจ็บไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีปวดไม่มีเจ็บนะคะ ไม่มีเสียงกรอบแกรบค่ะ คนไข้ไม่มีอาการปวดนะคะ ไม่มีเสียงกรอบแกรบแสดงว่าไม่มี effusion ในข้อนะคะ ต่อไปเป็น anvil test นะคะ เดี๋ยวจะขอยกขาขึ้นนิดนึง ถ้าเจ็บแจ้งนะคะ
อืม ไม่เจ็บค่ะ
ค่ะ ค่ะ แสดงว่าผล negative นะคะ ไม่มีการหักของ femoral neck นะคะ ต่อไปจะเป็นการตรวจ Thomas test นะคะ ให้ไองอ แปดสิบ องศานะคะ แล้วก็ดูว่ามีการยกของ pelvic มากกว่า สิบ องศาหรือเปล่า อันนี้แปลผลว่าเป็น negative นะคะ ไม่มี hip contracture นะคะ ของขาทั้งสองข้างค่ะ เราต้องตรวจทั้งสองข้างนะคะ ต่อไปจะเป็น Faber นะคะ ตรวจ Faber test คือเป็น flexion abduction แล้วก็ external rotation นะคะ ขานี้เราจะทำไขว้เป็นเลขสี่ค่ะ แล้วก็แล้วก็กดตรงเข่า แล้วก็ตรง hip ฝั่งตรงข้ามนะคะ แล้วสลับกันตรวจทั้งสองข้างนะคะ เข่าแล้วก็ hip ฝั่งตรงข้ามนะคะ ค่ะ มีอาการเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
ขณะตรวจไม่มีนะคะ ค่ะ ผลปกตินะคะ ต่อไปเป็น Father test นะคะ เป็น flexion แล้วก็ adduction และ internal rotation นะคะ คือจะให้ไองอ งอเข่านะคะ แล้วก็บิดเข้าข้างในแล้วจะกดของ hip สองไอ hip แล้วก็ knee นะคะ hip นี้ฝั่งตรงข้ามนะคะ ฝั่งไอขาอีกข้างด้วยค่ะ ค่ะ ค่ะ ผลนี้เป็น negative นะคะ คนไข้ไม่มีอาการปวดของ anterolateral groin ค่ะ หลังจากนี้จะตรวจ lateral pelvic compression นะคะ lateral ให้ผู้ป่วยนอนตะแคงค่ะ ค่ะ เป็นไอเป็นการตรวจแล้วก็กดตรงที่ เอส ไอ joint นะคะ เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บ
ค่ะ ตะแคงอีกด้านด้วยเลยค่ะ ค่ะ ผู้ป่วยไม่เจ็บนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ
ไม่เจ็บค่ะ
ค่ะ ไม่มีปัญหาของ sacroiliac joint นะคะ ต่อไปเป็น Ober test นะคะ นอนตะแคงแล้วก็ไอพยาบาลจะกางขานะคะนะคะ งอ งอข้อสะโพกนิดนึงแล้วก็งอเข่าค่ะ ค่ะ อีกข้างหนึ่งนะคะ นอนตะแคงหน่อยค่ะ ไม่มี เอ็น ไอ ที band syndrome นะคะ ต่อไปจะเป็นการตรวจ Eli test นะคะ ให้นอนคว่ำนะคะ แล้วก็ให้งอขาขึ้นนะคะ แล้วก็ดูการยกของสะโพกนะคะ ไม่มีการยกของสะโพกนะคะ ดูทั้งสองข้างนะคะ แต่ว่าไม่มี rectus femoris tightness นะคะ ต่อไปจะเป็น Trendelenburg ค่ะ ค่อยๆลุกนะคะ ค่ะ Trendelenburg นี่คือจะให้คนไข้ยกขาทีละข้างนะคะ เดี๋ยวไอจะจับตรงที่เอวไว้ให้ค่ะ ทีละข้าง แล้วก็ดูการทรงตัวค่ะ อีกข้างหนึ่งเลยค่ะ ค่ะ อีกครั้งได้ไหมคะ ค่ะ อีกครั้งนะคะ ค่ะ เออค่ะ จากไอหลังจากที่ตรวจดูให้ผู้ป่วยยกขาทีไอทีละข้างนะคะ ไม่มี hip drop นะคะ ค่ะ